คือต้องบอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยง
อืม ครับ
เรื่องของคริปโตขึ้นลงสูงมากก็ยิ่งเสี่ยงสูงมาก
ใช่
เพราะฉะนั้นขั้นตอนวิธีการที่จะไม่ให้เจ็บตัวมาก เรามีอยู่สามหน่วยงานที่คอยจะช่วยให้เราเกิดความกระจ่าง
ครับ
ไขข้อสงสัยได้ หน่วยงานแรกก็คือคณะกรรมการกำกับตลาดหลักทรัพย์
อืม
แต่นี้ก็จะดูเรื่องของคนที่มาเทรดบริษัทต่างๆที่จดทะเบียนทำคริปโตเคอเรนซีนะครับ
ครับ
มีเรื่องของธนาคารชาติแบงก์ชาติเนี่ยนะครับก็จะให้คำแนะนำต่างๆ
อืม
แล้วก็มีเรื่องของกระทรวงการคลังสามหน่วยงานเนี่ยเป็นหน่วยงานที่เราสามารถจะพึ่งพาได้ในการลงทุนเพื่อจะดูว่า
อ๋อ อืม
บริษัทไหนทำถูกกฎระเบียบหรือไม่มีบริษัทเถื่อนหรือไม่อันนี้ติดตามได้ครับ
ครับ อืม ครับก็คือเรื่องของตลาดการเงินเนี่ยเป็นอะไรที่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นรวดเร็วจริงๆเพราะฉะนั้นภาครัฐก็ต้องปรับตามให้ทันด้วย
ครับ ครับ ไม่อย่างนั้น
อืม
ลงทุนมากเสี่ยงสูงมากล้มละลายได้นะ
ใช่ครับ
มาพูดถึงการล้มละลาย ครั้งที่ผ่านมาเราเคยพูดถึงความร่วมมือระหว่างไทยกับไจก้า โดยสปสชเนี่ย
อืม ครับ
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยเขามีโครงการร่วมกันมาหลายสิบปีแล้วนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ทั่วโลกให้การยอมรับ พอพูดถึงการล้มละลายเนี่ย ประเทศไทยถือว่าโชคดีนะ
อืม
เพราะเรามีสปสชหน่วยงานนี้แหละที่ทำให้ คนที่ เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ต้องควักกระเป๋าเงินถึงขั้นล้มละลายจากการต้องรักษาพยาบาลเนี่ย
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยยังมีอีกหลายเรื่องที่นะครับที่เราอาจจะไม่ทราบเกี่ยวกับบทบาทของสปสช
อืม
ช่วงหน้าเราจะไปพบกับเบอร์หนึ่งของสปสชเลย
ครับ
นั่นคือเลขาธิการของสปสชเพื่อจะมาบอกว่าทำไมสปสชจึงมีบทบาทที่โดดเด่นแล้วก็คนไทยจะได้ประโยชน์อะไรจากสปสชครับติดตามในช่วงหน้าครับ
ในยุคโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะระลอกใหม่ในประเทศไทยแบบนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนก็มีความวิตกกังวลนะฮะว่าถ้าเกิดเราติดเชื้อขึ้นมาแล้วเกิดต้องรักษาเป็นเวลานานต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
ค่ารักษามันจะบานปลายขนาดไหนบางคนโอ้โหเห็นมีโชว์ใบเสร็จใช่ไหมฮะราคาเนี่ยหลักหลายแสนบางคนเจอเป็นล้านบาทแต่จริงๆเรื่องของการรักษาโควิดแม้กระทั่งการฉีดวัคซีนคนที่กลัวเรื่องผลข้างเคียง
ใช่ ใช่ครับ ครับ
หน่วยงานในไทยเนี่ยอย่างสปสช.เขาก็ยืนยันแล้วนะคุณชิป
ครับ
ว่าไม่ต้องจ่าย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นโควิด
ใช่
การเจ็บป่วยหรือวัคซีนเนี่ยมีผลข้างเคียง
ครับ ครับ
ก็มีระเบียบออกมาแล้ว
ถือเป็นโชคดีของคนไทยที่เรามีโครงการหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าซึ่งได้รับการยอมรับไปทั่วโลกนะครับเป็นต้นแบบที่ดีแล้วก็เราก็ทำงานร่วมกับไจก้าหรือสำนักงานความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่นเนี่ยมาโดยตลอดเป็นสิบปีแล้วนะครับทั้งสองประเทศทำงานร่วมกันแล้วก็แน่นอนว่าคนที่เป็นโควิดหรือคนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆต้องถือว่าโชคดีที่มีโครงการนี้เพราะว่าประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องล้มละลายอย่างที่ว่าเองนะครับแต่ว่ามีสิ่งที่น่าสนใจเพราะว่าอย่างที่ว่าคือสปสชยังมีภารกิจอีกมากมายที่คนไทยอาจจะไม่รู้นะ
ครับ ครับ ครับ
เรามีผู้เชี่ยวชาญเราส่งผู้เชี่ยวชาญไปให้กับประเทศต่างๆที่ต้องการรับประกันสุขภาพทั่วหน้าเยอะแทบทั่วโลกเลย
อืม ครับ อ๋อเราเราเป็นตัวอย่างให้กับประเทศอื่นทั่วโลก
ใช่ ใช่ครับในแอฟริกาเราก็ทำโครงการนี้มาแล้วและที่สำคัญยุทธศาสตร์ของสปสชก็คือว่าเราไม่ใช่แค่
อืม ครับ
import ผู้เชี่ยวชาญมานะ
ครับ
แต่เราพยายามที่จะส่งคนของเราไปทำงานในพื้นที่จริงๆและที่ช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับ
อืม
ทางท่านเลขาธิการสปสช.เล่าให้ฟังว่ามีการคุยกับศูนย์ควบคุมโรคติดต่อของสหรัฐ ซี ดี ซี ตลอดเวลานะ มีเครือข่ายที่เจรจาพูดคุยกันภาษาเดียวกันเนี่ยได้อย่างครอบคลุมทั่วโลกเลย
อ๋อ คือเราสนิทสนมมีการติดต่อกันอยู่แล้ว
ครับ
เวลามีปัญหาอย่างตอนนี้โควิดเนี่ยเรากริ้งกรางหาเนี่ยประเทศสหรัฐได้เลย
ใช่ครับ มีเครือข่ายมากพอสมควร
อืม
อันนี้ก็เป็นเรียกว่ายุทธศาสตร์ในการพัฒนาบุคลากรของทางสปสช.วันนี้ต้องไปฟังไปพูดคุยกับนายแพทย์จเด็จธรรมทัตอารีนะครับท่านเป็นเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ซึ่งมีรายละเอียดที่น่าสนใจมากมายเลยครับ ท่านเลขาธิการครับผมอยากทราบที่มาที่ไปก่อนว่าหลักคิดหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าเนี่ยทุกคนทราบว่าเป็นแนวคิดของท่านนายแพทย์สงวนนิตยารัมพงศ์เนี่ยนะครับแต่ว่าความร่วมมือระหว่างไทยกับไจก้าเนี่ย เกี่ยวข้องกับช่วงช่วงไหนครับ
ต้องเรียนนะครับคำว่าหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าเนี่ยขณะนี้เป็นคำที่เป็นสากล
ครับ ครับ อ่า
ถามว่าเอ๊ะหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าคืออะไรเนี่ยหลักๆสำคัญก็คือมองไปที่ประชาชน
ครับ ครับ
เมื่อเจ็บป่วย
อืม
ต้องได้รับบริการที่จำเป็น
อ่า
หรือว่า เวลามองในด้านค่าใช้จ่ายเนี่ย ต้องไม่มีใครต้องเสียค่ารักษาพยาบาลจนกระทั่งง่ายล้มละลาย
อ่า ใช่ใช่
จากการเจ็บป่วยนี่คือหลักสำคัญของคำว่าหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า
ครับ ครับ
หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าบ้านเราเนี่ยเกิดมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่ตอนนั้นมีพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ครับ
แล้วก็ขยาย ระบบหลักประกันเนี่ยไปยังประชาชนทุกคน
อ่า
อันนั้นถือเป็นจุดตั้งต้นสำคัญในตอนนั้น
ครับ
ถามว่าไปเชื่อมอะไรกับของญี่ปุ่นเขา
ฮะ
ต้องเรียนว่าญี่ปุ่นเนี่ยหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย
ครับ
อันหนึ่งที่เป็นเรียกว่านวัตกรรมหรือเป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตาญี่ปุ่นมากๆคือการมีหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าเช่นกันหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยญี่ปุ่นเป็นประเทศที่แพ้สงครามนะครับ
อ่า ครับ ใช่
ทำให้เกิดความลำบากยากแค้นมาก
อ่า
รัฐบาลในช่วงนั้นเนี่ยได้ตัดสินใจครั้งสำคัญ
อืม
คือสร้างหลักประกันสุขภาพ
ครับ
ถ้วนหน้าขึ้นมา โดยมีแนวคิดว่าคนทุกคน ต้องได้รับการดูแลเมื่อเจ็บป่วย
อืม
และไม่ล้มละลายจากการเจ็บป่วยดังนั้น เราเนี่ยทำห่างจากญี่ปุ่นหลายสิบปีนะฮะ
ครับ
ยี่สิบของญี่ปุ่นนี่ประมาณหนึ่งเก้าหกกว่าๆของเรานี่ประมาณ
ใช่ อืม
สองพันหนึ่ง สองพันสอง ห่างกันเยอะแต่ว่า
ใช่ครับ
ท้ายที่สุดเนี่ยคำว่าหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าเนี่ยมันได้ถูกบรรจุอยู่ในที่เรียกว่า เอส ดี จี
อ่า
ก็คือ ยู เอ็น เนี่ยได้ประกาศว่าตัวนี้ต้องเป็นตัวชี้วัดสำคัญเลย
ครับ
สำหรับทุกประเทศทั่วโลกหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าประเทศทั่วโลก
อืม ครับ
โดยใช้คำว่าหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า
ครับ
โดยที่ปี สองพันสามสิบ เนี่ยเขาจะมาประเมินกันอีกครั้งทั่วโลกว่าทุกประเทศต้องบรรลุ
อ่า ครับ
ทำให้หลายประเทศขณะนี้ถามหาว่าอะไรคือหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า
อ่า
และเราจะบรรลุหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าได้อย่างไร
ครับ
ก็มีหลายๆประเทศทั้งประเทศที่กำลังพัฒนาประเทศที่ยังอยู่ในระดับที่รายได้ต่ำอยู่เนี่ยถามหาว่าเขาจะไปเรียนบทเรียนนี้ที่ไหน
ครับ อ่า อ๋อ
เห็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเป็นประเทศร่ำรวย
ครับ อืม
มีคนถามไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นพยายามจะถ่ายทอดความรู้ในเรื่องหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าอย่างไรเนี่ยเวลาไปยังประเทศที่กำลังพัฒนาท่านจะบอกอุ้ยเราทำไม่ไหวหรอกเราไม่ได้รวยเหมือนอย่างประเทศญี่ปุ่น
ครับ อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ประเทศญี่ปุ่นมองว่าปรัชญาของคำว่าหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นเรื่องของเงิน
อา
แต่มันควรจะเป็นเรื่องของสปิริต
ครับ
ที่ประเทศเนี่ยตัดสินใจที่จะขับเคลื่อนเนี่ยให้ประชาชนได้มีสิทธิ์
อืม ครับ
แล้วจัดบริการให้เพียงพอในการเข้าถึงบริการแล้วปกป้องไม่ให้คนล้มละลายจากการเจ็บป่วย
ครับ
ก็เลยพยายามจะหาประเทศคู่ที่จะมาทำงานร่วมกันเพื่อจะไปเผยแพร่
อา ครับ
คำว่าหลักประกันนี้ให้ประเทศอื่นก็ไปดูว่าในประเทศทั่วโลกเนี่ยจริงๆมีประเทศกำลังพัฒนาที่บรรลุหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าจริงๆเนี่ยไม่กี่ประเทศ
ครับ
ส่วนใหญ่ไอ้เวลาเราพูดว่าหลักบรรลุหลักประกันสุขภาพทั่วหน้านี่แค่บอกว่าขยายไปให้ทุกคนได้สิทธิ์นี่จริงๆง่ายไม่ยาก
เป็นแค่นโยบาย
แค่นโยบายนี่ก็ได้แล้ว
ที่ฝันหวานไป
แต่ความสำคัญของหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าคือทำอย่างไรให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงบริการจริง
ครับ อา
แล้วไม่ต้องควักกระเป๋าตัวเองจ่ายจนกระทั่งล้มละลายจริง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีตัวชี้วัดอันหนึ่งเรียกว่า out of pocket
อา
หมายความว่าประชาชนต้องจ่ายจากเงินเท่าไหร่
ครับ ต้องควักกระเป๋า ใช่ครับ
ซึ่งในสากลเนี่ยเขามองว่าควรจะต่ำกว่าร้อยละยี่สิบ
อ๋อ
ของค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ
ครับ
ประเทศกำลังพัฒนาเยอะแยะที่ประกาศว่าตัวเองมีหลักประกันสุขภาพทั่วหน้านี่บางต้องประชาชนต้องจ่ายนี้มักจะเกินร้อยละยี่สิบ
โอ้ ครับ
ทำให้ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเมื่อประชาชนจ่ายมากภาวะล้มละลายมันก็เกิดเยอะ
อืม เราทำยังไงครับ ทำให้คนไม่ต้องควักเกินร้อยละยี่สิบ ทำได้ยังไงครับ
วิธีการ
ครับ
อันหนึ่งที่เราตัดสินใจทำก็คือว่าเราตัดสินใจใช้เงินที่เป็นภาษีของประชาชนเข้ามาดัด
โอ
มาดำเนิน้การทั้งหมด
ครับ
อันนี้จะคล้ายกับหลายประเทศในยุโรปเพราะว่าถ้าเป็นในประเทศอเมริกาจะให้ประชาชนซื้อประกัน
อืม
ของเอกชน
ครับ ๆ
ซึ่งค่าใช้จ่ายด้านบริหารจัดการจะสูงมาก
ครับ
แต่ในยุโรปเนี่ยรัฐเข้ามาดูแลโดยใช้ภาษีก็ถือว่าทุกคนจ่ายภาษีเข้าไปแล้วทั้งทางตรงทางอ้อม
อ๋อ ครับ อืม
ประเทศไทยก็เดินตามนั้นนี่คือส่วนที่หนึ่งคือแหล่งเงิน
ครับ อืม ครับ
ส่วนที่สองคือได้ตัดสินใจจัดตั้งหน่วยงานที่จะมาดูแลระบบตรงนี้ขึ้นมา
ครับ อืม
ในตอนของเราเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็ตั้งพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแล้วก็มีสปสช.เป็นกลไกหนึ่งที่จะเข้ามาเสริมโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชากรส่วนใหญ่ในประเทศประมาณ
ใช่ ครับ
เจ็ดสิบห้า
ครับ
เปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
ที่เป็นยากไร้บวกกับที่ไม่มีหลักอะไรเลยเอามารวมกัน
ครับ อืม
และสร้างกลไกนี้ขึ้นมาอันที่สามคือกลไกนี้จะเป็นกลไกที่แยกออกมาจากบริการระบบบริการ
โอ้
ไม่ใช่อยู่ในระบบบริการไม่ได้อยู่ในกระทรวง
ใช่ครับ
ถามว่ามาทำอะไรมาเพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์กับระบบบริการว่าเราจะจัดบริการอะไรแล้วจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อืม ครับ อืม
โดยให้หน่วยงานกลางเนี่ยเป็นคนที่จะจัดสรรเข้าไป
ครับ อ๋อ
ถามว่าตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นมันทำให้เกิดประสิทธิภาพ
ครับ
ประสิทธิภาพหมายความว่าในเงินที่เท่ากัน
ครับ
อาจจะได้บริการที่มากขึ้น
อา
อาจจะได้ค่าใช้จ่ายที่ลดลงหรือ
ครับ
เรามาออกแบบบริการเนี่ยไม่ได้ออกแบบเพียงค่ารักษาแต่เราออกแบบตั้งแต่ส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค
ครับ โอ้
สามปัจจัยเนี่ยมันทำให้ต้นทุนที่เราจ่ายลงไปโดยรัฐเนี่ยมันทำให้ประชาชนจ่ายจากกระเป๋าตัวเองน้อยลง
ครับ อืม ต้นทุนงบประมาณค่าใช้จ่ายเนี่ยคงอยากจะทราบว่าปีปีหนึ่งเอาเฉพาะปีนี้ปีที่ผ่านมาเนี่ยยังไงครับรัฐบาลจัดสรรงบประมาณสัก
รัฐบาลเนี่ยจัดสรรมายังสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติโดยโดยเม็ดเงินจริงๆประมาณสักแสนห้าหมื่นล้านนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นล้าน
ถือว่าพอเพียงไหมครับถือว่าพอเพียงไหมครับ
ก็พอเพียงในแง่ที่เราจะจัดทีนี้เราต้องยอมรับนะครับว่ามันไม่มีงบประมาณประเทศไหนบอกว่าพอทั้งหมด เพียงแต่ว่าท่านต้องใช้เงินที่มีอยู่เนี่ย
ครับ
ให้อยู่ใน ที่มีประสิทธิภาพพอถามว่าเราดูจากอะไรเราดูว่าเงินที่
อ่า ครับ
จ่ายกันทั้งหมดทั้งประเทศเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศประเทศไทยเราอยู่มาที่
โอ้
สี่เปอร์เซ็นต์
ครับอืม
ประเทศกำลังพัฒนาที่ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องเรียนว่า ถ้าดูตัวชี้วัดต่างๆเนี่ยไม่มีใครที่
ครับ
ดีเทียบเท่ากับประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัตราตายของเด็กอัตราตายของแม่เขาดูกันอย่างพวกนั้น
อ๋อ ครับ อืม ครับ
ดังนั้นเราใช้เงินไม่เยอะ แต่ก็ผลลัพธ์ค่อนข้างดี ญี่ปุ่นเองก็อยากจะหาประเทศคู่ที่จะไปเผยแพร่หลักประกันให้ประเทศต่างๆเพราะรู้ว่าปี
ครับ
สองพันสามสิบ เนี่ยทุกประเทศจะต้องถามหา how to วิธีการ
ใช่ครับ
ก็เลยมองมาที่ประเทศไทยก็มาร่วมกันในการที่จะพัฒนา เขาเรียกรูปแบบที่จะไปถ่ายทอดให้กับประเทศอื่นๆได้นำไปประยุกต์ให้เข้ากับบริบทของประเทศตนเองได้เรียนรู้จากเราหลายอย่างก็เรียนรู้จากญี่ปุ่นด้วยดังนั้นนี่ก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมาซึ่งครั้งนี้เป็นเฟสสองแล้วนะเฟสแรกเนี่ยทำร่วมกันในสี่ปีแรก
ครับ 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 ครับ
ในสี่ปีแรกเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเราเน้นส่วนหนึ่งคือพัฒนาคนของเราด้วยต้องเรียนคุณชิปนะครับว่าเวลาเราทำงานร่วมกับต่างประเทศเนี่ย
ใช่ ครับ ครับ
เราไม่ได้เพียงแค่เอาเงิน
อ่า
หรือว่าอะไรมาแค่แล้วก็เชิญผู้เชี่ยวชาญมานั่งคุยกันแต่ประเทศไทยเนี่ยเรามีกลยุทธ์อันหนึ่งคือเวลาเราจะทำงานในลักษณะนี้
อ่า ครับ
เราอยากจะสร้างคนของเราด้วยดังนั้นในเฟสแรกสี่ปีเนี่ยจะเห็นว่าจะมี
อ่า ครับ
part หนึ่งที่เราส่งคนของเราไปเรียนด้วยที่ญี่ปุ่นเพื่อไปศึกษา
โอ้ครับ
รูปแบบของญี่ปุ่นในเรื่องหลักประกันแล้วกลับมาแล้วมาประยุกต์ของเราด้วยส่วนหนึ่งมาเรียนรู้ของเรา
ครับ ครับ อ่า
หลังจากนั้นมาทำบทเรียนหรือว่าแนวมาประยุกต์ของเราเอาไปถ่ายทอดกับประเทศอื่นๆในช่วงแรกเนี่ยเรายังจับ
อืม
กลุ่มประเทศหลายๆกลุ่มไม่ว่าจะเป็นแถบแอฟริกาบ้างประเทศแถบ
ครับ
รอบๆประเทศบ้างในเฟสสองเนี่ย
อ่า ครับ
ซึ่งจะมีเวลาอีกสามปีที่จะเริ่มกันปีนี้ ก็เลยพยายามโฟกัสให้เน้นมากขึ้น
ครับ ครับ
ตอนนี้ทางญี่ปุ่นกับเราตกลงว่าอันดับแรก
อืม
ต้องอยู่ในประเทศรอบๆเรา
อาเซียนก่อน
อาเซียนก่อน
ครับ
ถ้าประเทศอาเซียนมีหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าเนี่ยจะเห็นว่าหลายอย่างจะทำงานง่ายขึ้นเลยทุกคนมีหลักประกัน
อืม ครับ
เดินทางไปมาหาสู่กันมีเจ้าภาพมาจ่าย
ครับ
ก็จะไม่เกิดปัญหาว่าโอ้คนนี้ไม่มีหลักประกันคนนี้มาใช้บริการเราโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
อ่า โอ้ ครับ อืม
ตรงนี้คือสิ่งที่เราจะได้ประโยชน์จากตรงนี้
อืม
แล้วหากเราขับเคลื่อนในระบบรอบๆประเทศเราได้เราสามารถจะมีบทเรียนไปถ่ายทอดประเทศอื่นสองปีก่อนผมได้มีโอกาสไปนิวยอร์กกับท่านนายก
ครับ อ๋อ
รัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
ทางประธานาธิบดี ประเทศแอฟริกาใต้ท่านก็มาขอพบ
โอ้ครับอืม
ผู้นำเลยว่า จะขอให้เราถ่ายทอดหรือว่าแลกเปลี่ยนได้ไหม
ครับ
ซึ่งตอนนั้นทางท่านนายกก็รับปาก
อ๋อ
ประเทศเคนยาท่านก็ส่งคนมาเจรจาอันนึงที่ผมว่าเสน่ห์ของคนไทยเราคือเราไม่ได้ไปเพียงแค่ส่งผู้เชี่ยวชาญไปแล้วบอกว่าคุณจะต้องทำอะไรแต่อยากให้เขาส่งคนมาเรียนรู้
โอ้ ครับครับ อา โอ
แล้วเอาคนของเขาที่มีความรู้เนี่ยกลับไปคิดในบริบทของเขาแล้ว
้ ครับ อา
ขับเคลื่อนของเขาเอง
ครับพูดถึงการเรียนรู้ทราบว่าทางท่านเลขาธิการเองเนี่ยมีนโยบายชัดเจนว่าเราจะไม่ต้อง import ผู้เชี่ยวชาญเข้ามา แต่เรามีเครือข่ายที่มีการสะสมบุคลากรทางการแพทย์ด้านนี้เยอะมากทีเดียวใช่ไหม
ถูกต้องครับเพราะว่าต้องเรียนนะครับประเทศไทยเนี่ยเราเดิมเนี่ยเราก็เป็นประเทศที่ยังไม่ได้พัฒนามากหรือกำลังพัฒนามาหลายสิบปี
ครับ ครับ อา
ดังนั้นในอดีตเราได้รับการช่วยเหลือจากประเทศต่างๆมากมาย
ครับ
อย่างเช่นในสมัยก่อนตอนสมัยเมื่อยี่สิบปีที่แล้วก่อนที่เราตั้งไข่เรื่องหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าเนี่ย
อา ครับ
เราได้รับการสนับสนุนจากประเทศ อี ยู กลุ่มประเทศอี
อา
ยู ซึ่งได้ให้เงินมาส่วนหนึ่งเนี่ย
ครับอืม
ในช่วงนั้นเนี่ย พี่ๆรุ่นรุ่นพี่ๆเราที่เป็นผู้นำในเรื่องขององค์กรเนี่ยท่านก็ได้มีการเจรจาที่จะของบประมาณส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นการส่งคนของเราไปเรียน
ครับ อา อือฮึ ครับ
แล้วกลับมาพัฒนาเป็นการลงทุนหลายสิบปี
อือฮึ โอ้
ทั้งในยุโรปในประเทศแถบสแกนดิเนเวียเยอะแยะไปหมด
อือฮึ ครับ อา
รวมๆกันนี่หลายร้อยคน
หลายร้อยคน
ตัวนี้มันจะเป็นแมสสำคัญในการที่เป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนเพราะถ้าเราขอแต่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเราจะขอกันไม่หยุด
ครับ ครับ อา
แต่ถ้าเราเอาคนของเราเนี่ยสร้างคนของเราเพื่อเป็นพลังเนี่ย
สร้างคนของเราดีกว่า ใช่ ครับ
อันนี้มันจะยั่งยืนกว่าอันนี้จะใช้งานได้ยาวกว่าเยอะ
อ่าเห็นว่าศักยภาพของบุคลากรเราเนี่ยสามารถสื่อสารได้อาจจะเรียกว่าทั้งโลกเลยก็ได้แม้แต่
ก็
ซี ดี ซี ของสหรัฐด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเพราะว่าต้องเรียนนะครับแม้กระทั่งระบาด
ครับ
การระบาดของโควิดจะเห็นว่าบุคลากรเราหลายท่านเนี่ยถ้าไปดูจริงๆเนี่ยท่านก็จบมาจาก
ครับ
อเมริกาท่านก็คุยกับ
<chuckles>
ซี ดี ซี เพราะฉะนั้น
ครับ
องค์ความรู้ของนานาชาติเป็นอย่างไรเนี่ยเราไม่ได้ต่างกันความสำเร็จหลายอย่างเนี่ยเกิดจากคนของเราเองมากกว่าที่เราจะไปถามหาแล้วจะเห็นนะครับบางบรรยากาศเนี่ยเราต้องช่วยตัวเราเองก่อนนะ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
เราจะไปรอความแนวคิดจากคนอื่นเนี่ยไม่พอนี่คือกลยุทธ์กลวิธีสำคัญที่เราน่าจะ
ใช่ๆๆ อืม
แชร์หรือว่าเผยแพร่กับประเทศอื่นๆที่จะเข้ามาขอความร่วมมือกับโครงการนี้
ครับ ปีปีหนึ่งเยอะไหมครับเพราะผมอ่านดูมีทั้งเพื่อนบ้านเราอย่างเวียดนามเองก็สนใจมาก
ถูกต้องครับ
มีสักกี่กลุ่มยังไงก็ต่อปี
ทุกๆปีเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่สิบกว่าทีมนะแต่ว่าปีนี้โควิดเนี่ยสองปีนี้จะลดลงไปเยอะเป็นท่าทีที่ประเทศไทยเราเนี่ยได้วางจุด
ครับ โอ้โฮ ครับ
position ที่ทำให้หลายๆประเทศเนี่ยค่อนข้างจะให้ความเคารพนับถือ
อืม มั่นใจเป็นบทบาทที่คนไทยน่าภาคภูมิใจแต่คนไทยมักจะคิดว่าเรื่องของหลักประกันสุขภาพของระบบสาธารณสุขเนี่ยทำไมไม่ไปดูยุโรปยังไงครับมันต่างกับเราเยอะไหมครับ
ครับ จริงๆทุกวันนี้เนี่ยเราเรียนรู้จากเขาตลอดเวลานะครับเพราะหลายคนเนี่ยเราก็จบมาจากที่นู่นเรามีอาอาจารย์ที่เราแลกเปลี่ยนกัน
อ๋อครับ อา ครับ
การความก้าวหน้าใหม่ๆในยุโรปอเมริกาเดี๋ยวนี้มันเร็วมากเราเข้าอินเทอร์เน็ตแป๊บเดียวเราก็รู้ว่าท่านทำอะไร
อืม ใช่ครับ อา
ขนาดนี้ระบบหลักประกันสุขภาพของไทยเนี่ยไม่ใช่ก๊อปปี้จากประเทศใดแล้วนะแต่มันเป็น
อ๋อครับ
unique ของประเทศไทยเราเอง
อ๋อ
หลายเรื่องเนี่ยเราสามารถแชร์ประสบการณ์ได้
ครับ
อย่างเช่นเวลาเราบอกเรามีเงินงบประมาณจำกัด
ๆอา
เราจะใช้พลังในการ ทำงานของเรายังไงทำให้ราคาบางอย่างเนี่ยลดลงเช่นเรามีกระบวนการต่อรองราคา
ครับ ครับ
เครื่องใช้ไม้สอยในทางการแพทย์ร่วมกัน แล้วเมื่อได้ราคาถูกลงบุคลากรเราก็จะใช้ของมากขึ้น
ครับ
โน้ตฮาวแบบนี้หลายประเทศเนี่ยอยากจะทำก็ยังทำไม่ได้
มีอะไรเป็นพิเศษไหมครับที่ไจก้าสนใจด้วยว่าไทยทำได้ดีมาก
ใจกล้าที่สนใจมากก็คือว่าระบบหลักประกันสุขภาพของไทยเนี่ย
ครับ
ใช้เงินไม่เยอะแต่ผลลัพธ์นี่ค่อนข้างดี
อ๋อ ครับ
อามาตยาเซนซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์
ใช่
Nobel Prize เคยไปลงใน
ครับ
The Guardian บอกว่านี่เป็นฝันที่ แทบจะไม่เชื่อว่าเป็นไปได้ในสองประเทศในโลกคือเอธิโอเปียกับไทย
โอ้ ครับ
เพราะมีการเปลี่ยนแปลงระบบสาธารณสุขจนกระทั่งภายใน ยี่สิบ ปีเนี่ยเห็นชัดเลยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง
มา โอ้ครับ
ตรงนี้
ครับ
เยอะหรือแม้กระทั่งธนาคารโลกนะเคยมาศึกษาของเราด้วยไอ้หลักประกันสุขภาพบ้านเราเนี่ยที่รัฐลงไป
ครับ อา
จ่ายจำนวนเยอะแล้ว กระเป๋าประชาชนต่ำกว่าร้อยละยี่สิบเนี่ย
ๆครับ
เขาพบว่ามันทำให้พูดง่ายๆมันมีผลทางอ้อมในการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเพราะว่า
อะฮะ
ถ้าเราไม่มีระบบนี้เนี่ยประชาชนต้องเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้นะ
ใช่ๆครับ
ป้องกันไว้ว่าเดี๋ยวตอนปลายๆหรือว่าตอนนี้ต้องเก็บเงินไว้ไม่รู้จะจ่ายเท่าไหร่
อา ครับ
แต่หากรัฐบาลสร้างความมั่นใจว่านี่คือระบบที่รัฐลงมารองรับเนี่ย
ครับ ครับ
ส่วนหนึ่งท่านก็จะ สามารถที่จะใช้ใช้จ่ายเรื่องอื่นที่เป็นปัจจัยสี่มากขึ้นทำให้
ครับ อืม
World Bank กลับมาดูในบ้านเราเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยอัตราการเติบโตส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากผล ทางอ้อมของระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้านี่มีรายงานปี
ครับ โอ้ครับ
สองพันสิบสอง
โอ้โฮคุณชิปฮะ
ครับ
ผมเพิ่งรู้ว่าสปสชเขามีบทบาทหลายอย่างมากมายขนาดนี้คือบางอย่างเนี่ย
เยอะครับ
อยู่เบื้องหลังไง
ใช่ครับ
แล้วเราก็ไม่รู้เราก็คิดว่าอ๋อคงจะหมายถึงการรักษาพยาบาลสุขภาพทั่วหน้าอย่างเดียว
อา เยอะกว่านั้นมาก
อืม
ครับ โดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างที่ว่าคือ
ครับ
ถ้าหากคนเราสุขภาพดี ไม่ต้องกังวลว่าต้องเจียดเงินส่วนหนึ่งไว้เก็บรักษาพยาบาลตอนแก่เนี่ย
อืม
มันก็เป็นการทำให้เศรษฐกิจเดินหน้าได้ดีขึ้นมากขึ้นนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะช่วงโควิดระบาดเนี่ย โอ้โห ทุกคนเป็นทุกข์นะ
ใช่
ไม่ใช่เฉพาะไทยนะญี่ปุ่นกับไทยที่ร่วมโครงการกันเนี่ย
อืม
ประสบปัญหาเหมือนกัน ที่ญี่ปุ่นก็หนักหนาสาหัสเหมือนกัน เรื่องการระบาดของโควิด
ใช่ครับ ครับก็คือทั้งหมดของรายการมิติโลกในค่ำคืนนี้นะครับคุณชิปกับผมพร้อมกับทีมงานทุกคนลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ